ระดับภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสสายพันธุ์เดลต้าครับทางที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ ก็พบว่าจากการฉีด ด้วยสูตรต่างๆนะครับ ระดับภูมิคุ้มกันที่ขึ้นมาก็จะต่างกันนะครับ โดยที่ถ้าเกินมากกว่า 10 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็มาดูกันครับ ถ้าซิโนแวค2เข็มนะครับ ระดับภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่ 24.31 นะครับ แต่ถ้าเราฉีดแอสตราเข็ม 1 แล้วก็ซิโนแวคเข็ม 2 นะครับ ซึ่งตรงนี้ในไทยเราไม่มีนะครับ ภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นมาที่ 25.83 นะครับ ส่วนซิโนแวค2เข็มแล้วตามด้วยซิโนฟาร์มเป็นเข็มที่ 3 นะครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่ 61.26 หน่วยด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นแอสตราเซเนกา2เข็มครับ ภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นมาที่ 76.52 หน่วยครับ แต่ถ้าเป็นซิโนแวคเข็ม 1 แล้วก็แอสตราเข็ม 2 ครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่ 78.65 ครับ จะเห็นว่าสูตรไขว้คือสูตรนี้ครับที่เราใช้กันอยู่ครับ คือซิโนแวคเข็ม 1 แอสตราเข็ม 2 นะครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นมาที่ 78 หน่วยด้วยกันนะครับ แต่ถ้าฉีดกระตุ้นด้วยแอสตราเข็มที่ 3 นะครับ คือเราได้รับซิโนแวค2เข็มนะครับ แล้วก็แอสตราเข็มที่ 3 นะครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นมาเยอะเลยครับ 271 หน่วยด้วยกันนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ได้รับการ ทำวิจัยมาจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ หน่วยที่ขึ้นเนี่ยก็จะถ้าเรียกง่ายๆก็คือ 1 หน่วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราฉีดซิโนแวคเข็ม 1 แอสตราเข็ม 2 ก็จะขึ้นมา 78 หน่วยนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันเองในการวิจัยนั้นๆ เท่านั้นนะครับ จะไม่มีการเอาตัวเลขเนี่ยไปเปรียบเทียบกันข้ามงานวิจัยนะครับ เพราะว่าต้องดูปัจจัยต่างๆ ที่เขาวิจัยด้วยครับว่า สามารถนำมาเปรียบเทียบได้ไหมนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบข้ามงานวิจัยกันได้นะครับ แต่โดยหลักๆแล้วนะครับ ข้อสรุปก็คือถ้าเราฉีดสูตรไขว้ซิโนแวคเข็ม 1 แอสตราเข็ม 2 นะครับ ภูมิคุ้มกันขึ้นมาได้เยอะทีเดียวครับ เยอะจนเป็นที่น่าพอใจในการต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าครับ แล้วก็ถ้าฉีดเข็ม 3 นะครับซิโนแวค2เข็มแล้วก็แอสตราเข็มที่ 3 นะครับ ก็จะขึ้น มาอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ซึ่งอันนี้ตรงกันหลาย ๆ งานวิจัยนะครับ ในส่วนของการศึกษานอกเหนือจากนี้นะครับ ก็คงต้องรอผลต่อไป เพราะมีบางท่านก็ถามว่าแล้วมีผลการศึกษาระหว่างให้แอสตราเข็ม 1 ไฟเซอร์เข็ม 2 ไหมนะครับ หรือว่าซิโนแวค2เข็มแล้วไฟเซอร์เข็มที่ 3 ไหมนะครับ ตรงนี้เราก็รอเช่นเดียวกันครับ รอให้ผลงานวิจัยเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เราก็จะได้ทราบโดยทั่วกันครับ แล้วก็รวมถึงมีคำถามเข้ามาว่าถ้าฉีดซิโนฟาร์ม2เข็มภูมิจะขึ้นเท่าไหร่ครับ เราก็ไม่ทราบครับ เพราะว่าเราทราบตามที่งานวิจัยเขาได้วิจัยมานะครับงั้นตรงนี้ซิโนฟาร์ม2เข็มคงต้องรอดูงานวิจัยในฉบับต่อไป หรือว่าดูอ้างอิงจากประเทศอื่นครับ หลังจากที่ฉีดครบ 2 เข็มแล้วเนี่ยเราต้องมีระยะห่างด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันได้ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คืออย่างน้อย 3 สัปดาห์หลังจากฉีดเข็มที่ 2 แล้วนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือ วัคซีนทุกสูตรครับไม่สามารถกันการติดได้ 100% นะครับ เพราะฉะนั้น ต่อให้ท่านฉีดไฟเซอร์ก็ตามนะครับ หรือว่าตัวอื่นก็ตามก็ยังสามารถมีโอกาสติดได้ครับ